ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานตรวจเช็คเพื่อแก้ไขครับปัญหาน้ำรั่วซึมขอบโถขณะกดใช้งานและมีกลิ่นก็หน้างานเป็นหมู่บ้านโครงการใหม่นะฮะแถวแถวบรมราชชนนีนะก็ชักโครกเป็นของโคเลอร์2ชิ้นแบบกดด้านหน้าใช้น้ำ 4.0 ลิตรนะฮะระบบเป็น wash down โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเราจะทำการรื้อโถชักโครกออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้น้ำมันรั่วขอบขณะกดใช้งานเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ให้มันจบถาวรยังไงก็เดี๋ยวรอดูวิดีโอนี้กันนะเนี่ยจะสังเกตนะฮะ คราบสีน้ำตาลเนี่ยคือคราบที่น้ำมันรั่วซึมออกมานะและที่สำคัญฝั่งนี้ เห็นไหมซึมเปียกเป็นน้ำแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลูกค้าต้องซื้อดินน้ำมันมาอุดนะ น่าจะเกิดจากการวางไม่ตรง center ท่อ4นิ้วที่พื้นรวมไปถึงหน้างานไม่ได้มาตรฐานแล้วไม่มีการแก้ไขจึงเป็นสาเหตุทำให้มันรั่วซึมออกมาเวลากดใช้งานเดี๋ยวเราจะเลือกออกมาแล้วมาดูกันว่ามันเกิดจากอะไรแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ให้มันจบถาวรยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ครับก็หลังจากที่เรารื้อชักโครกออกมาก็ชัดเจนนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ น้ำรั่วซึมขอบโถเนี่ยเกิดจากการติดตั้งนะที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการหลังจากที่เราเช็คระยะนะระยะค่อนข้างที่จะมาตรฐานมากระยะอยู่ที่ 30.5 เซนพอดีเป๊ะชั้นความหนา 8.5 นะแล้วก็ปลายท่อเสมอพื้นกระเบื้องนะนี่คือหน้างานมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกนะแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นน้ำรั่วขอบโถเกิดจาก ทีมช่างติดตั้งนะขาดเทคนิคขาดประสบการณ์ในงานติดตั้งคืออะไรไอตัวปลักเกณฑ์เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันจะผิดรูปนะซึ่งการที่มันจะวางเนี่ยมันจะต้องวางรอบขอบโถเป็นวงกลมโดนัทเพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อมเดือยเซรามิกไม่ให้น้ำมันรั่วขอบแต่คราวนี้เนี่ยเขาวางไม่ดีเห็นไหมวางไว้แบบนี้จะสังเกตดูกลมๆตรงนี้นี่คือเดือยเซรามิกนะแทนที่มันจะลงไปในท่อ4นิ้วนี่มันมาขี่อยู่ตรงนี้พอขี่เสร็จมันก็เลยทำให้ น้ำเนี่ยกระเฉาะออกมาตอนกดชักโครกแล้วก็รั่วซึมออกมาตามขอบโถนะโอเคคราวนี้นะครับสิ่งที่เรานะครับจะแก้ไขให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าจบปัญหานี้แบบถาวรระยะยาวเราจะต้องทำการเคลียร์หน้างานแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งกลับเข้าไปใหม่นะใส่ตัวปากเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมให้ถูกต้องนะแล้วก็วางโถชักโครกให้ตรง center ก็จบปัญหาน้ำรั่วซึมขอบโถขณะกดใช้งานได้แบบถาวรระยะยาวก็เดี๋ยวรอดูกันว่าหลังจากที่เราเคลียร์หน้างานแล้วนะการประกอบติดตั้งที่ถูกต้องตามมาตรฐานเป็นแบบไหนเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ เจอตัวเป็นๆจะเลี้ยงเบียร์เย็นๆสัก3ลังครับแบบนี้โอเคสวยงามครับ ก็หลังจากที่เรารื้อแล้วก็เคลียร์หน้างานเรียบร้อยแล้วก็รู้ปัญหาเรียบร้อยนะเราก็ทำการแก้ไขปัญหานะก็เราแก้ปัญหาด้วยการใส่ตัว gasket หรือว่าตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมชุดใหม่เข้าไปนะก็ เป็นที่เราใช้ในทุกวันคือเป็นแบบยางมะตอยค่อนข้างที่จะมีความเหนียวนะฮะจะสังเกตเวลาแปะกับเนื้อเซรามิกมันจะปิดเลยครับแบบนี้ถือว่าดีนะถ้าแปะกับโถแล้วไม่หนึบไม่อยู่เนี่ยไม่ค่อยดีเดี๋ยวมันก็หักแตก ก็ หลังจากที่เราแกะประเกนได้เราก็จะเอาตัวประเกนวางเข้าไปลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็เอาตัวโถชักโครกเนี่ยวางให้เดือยตรงนี้นะครับมันลงตรง center ท่อแบบนี้เท่านั้นเพื่อที่จะบังคับให้เดือยเนี่ยมันอยู่ในเบ้าตัวนี้เพื่อเป็นตัวบังคับให้น้ำลงไปในท่อ4 นิ้วที่พื้นนะซึ่งสิ่งสำคัญสำหรับการติดตั้งชักโครกที่เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นลักษณะแบบนี้สิ่งสำคัญนอกเหนือจากการใส่ประเกนนะเราจะต้องนะวางตัวเดือยเซรามิกตรงนี้นะย้ำว่าเดือยเซรามิกตรงนี้จะต้องตรง center แบบนี้เท่านั้นนะถ้ามันมาขี่ซ้ายขี่ขวาก็จะทำให้เหลือรูนิดเดียวอุดตันบ่อยมีช่องว่างน้ำรั่วขอบเพราะฉะนั้นต้องวางให้ตรงแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการเอาโถชักโครกเนี่ย ยกเข้าไปวางนะแล้วก็ทำการเก็บยาแนวก็เป็นอันจบสำหรับงานแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นกับน้ำรั่วซึมขอบโถขณะกดใช้งานที่เกิดจากการติดตั้งชักโครกไม่ได้มาตรฐานนะครับก็จบแน่นอนเคสนี้นะครับโอเคสวยงามขอบคุณครับ หลังจากที่เราประกอบติดตั้งชักโครกกลับเข้าไปเรียบร้อยนะใส่ตักตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมวางตรง center 4 นิ้วที่พื้นเรียบร้อยนะก็ก่อนที่เราทำการเก็บขอบด้วยปูนยาแนวเราก็จะมาตรวจสอบการใช้งานนะตรวจเช็คว่ามันมีรั่วขอบโถขณะกดใช้งานไหมนะซึ่งถ้าเราวางไม่ตรง center เนี่ยสิ่งที่มันจะฟ้องเราเป็นอันดับแรกกดชักโครกปุ๊บน้ำเนี่ยจะไหลเป็นทางออกมาที่ฐานให้เราเห็นเลยนะแต่ว่าถ้าเราวางตรง center น้ำทุกหยดจะถูกบังคับลงไปในท่อ PVC 4 นิ้วก็จะจบปัญหาเรื่องรั่วซึมขอบโถนะครับก็ระบบ wash down ของ Kohler ใช้น้ำ4 ลิตร เดี๋ยวมาดูการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพนะจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะ wash down Kohler กดแล้วปล่อยนะฮะ นี่อันนี้คือการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของ wash down จังหวะสุดท้ายเนี่ยมันจะดันแล้วก็โครกหายออกไปนะนี่คือการทำงานเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ตรวจเช็คไม่มีรั่วไม่มีซึมก็จบปัญหาน้ำรั่วซึมขอบโถห้องน้ำมีกลิ่นแบบถาวรระยะยาวแน่นอนนะครับโอเคสวยงามขอบคุณครับ